เราทำทานเพื่ออะไร ไม่ใช่เพื่อชาติหน้าจะรวยนั่นโง่นะ คนรวยมีความสุขจริงไหม ไม่แน่ ไม่แน่ว่ามีความสุข อย่างคนมีเงินตั้งเป็นหลายหมื่นล้านนะเนาะ ไม่ได้เข้าบ้าน มีความสุขเหรอ ถึงไปอยู่เป็นเศรษฐีอยู่ประเทศอื่นนะมันก็ไม่มีความสุขหรอก บางทีก็คงอยากกินน้ำพริกกะปิขึ้นมาหากินกะปิกินไม่ได้ กินแต่อาหารฝรั่งน่าเบื่อ พวกเราลงไปกินอาหารฝรั่งทุกวันเลย สยอง นะ ทำทานไม่ใช่เพื่อจะรวย ทำทานเพื่อจะลดกิเลสลดความเห็นแก่ตัว เพื่อเจริญกุศล มีความกรุณาช่วยเหลือผู้อื่น นี่เป็นกุศล รักษาศีล ไม่ใช่เพื่อภูมิใจว่ามีศีลดีกว่าคนอื่นเอาไว้บลัฟเขาว่าเขาไม่มีศีล ถือศีลก็เพื่อไว้สู้กับกิเลสถ้ากิเลสมันแรง เราไม่รู้จะสู้ยังไงเราก็ข่มใจ ศีลเป็นเครื่องข่มใจ ไม่ให้ทำความชั่วไม่ให้ทำตามกิเลส สมาธิเนี่ยมันเป็นกำลังที่แรงขึ้นกว่าศีล มันยัน ระดับ ผลัดกันรุกผลัดกันรับกับกิเลส ช่วงไหนสมาธิดีกิเลสก็อ่อน ช่วงไหนสมาธิอ่อนกิเลสก็แรงขึ้นมา ปัญญาเนี่ยเป็นเครื่องขุดรากถอนโคนกิเลส นี่เป็นเรื่องการสู้กับกิเลสเท่านั้น แต่ถ้าทำไปเพื่อสนองกิเลสนะ ลำบากนาน อย่างเราไปปล่อยวัวปล่อยควายนะ ถ้าเราไปปล่อยวัวปล่อยควายเพราะเราเกิดความกรุณาสัตว์มันจะถูกฆ่าเราสงสารมัน ให้ชีวิตเป็นทานอย่างเงี้ยอย่างนี้เราได้บุญนะ ได้บุญ หรือถ้าเรา ไปปล่อยวัวปล่อยควายเพื่อเราจะได้แข็งแรงเหมือนวัวเหมือนควายอะไรเงี้ยไม่เจ็บไข้ได้ป่วย นี่ทำเพราะโลภ ทำเพราะโลภ เงินได้บุญเล็กน้อย เพราะว่าเจือด้วยความโง่ บุญใดประกอบด้วยสติบุญใดประกอบด้วยปัญญาบุญนั้นเป็นบุญใหญ่ งั้นเรามีเงินนิดเดียวเนี่ยเราสามารถทำบุญใหญ่ๆได้ มีเงินหลายล้านทำบุญทิ้งเป็นล้านๆอาจจะได้บุญนิดเดียวก็ได้ ถ้าทำโดยหวัง ผลตอบแทนตามกิเลส งั้นเรารักษาศีลเราทำทานรักษาศีล เราทำสมาธิอะไรเนี่ยเพื่อลดละกิเลสเท่านั้น ตั้งเป้าให้ถูกอย่างนี้เรียกว่าเราทำด้วยปัญญา ไม่ใช่ทำไปเพื่อจะได้เฮง ทำเพื่อจะเฮง คำว่าเฮงคำว่าซวยอะไรเงี้ยไม่มีในสารบบ ของศาสนาพุทธ ฤกษ์ดีเคราะห์ร้ายไม่มีในสารบบของศาสนาพุทธ ฤกษ์กับเคราะห์เป็นชื่อของดาว ดาวฤกษ์ดาวเคราะห์ พระพุทธเจ้าบอกว่าดาวมันจะมาทำอะไรเราได้ ทำได้เหมือนกันนะถ้ามันหลุดมาแล้วมันมาชนกับโลกอะเนาะ <laughs> ดาวหางวิ่งมาชนโลกอะไรเงี้ย แต่ดาววิ่งอยู่ข้างบนนะ มันจะมาทำอะไรเรา ความเชื่อของเรา ทำให้เราเชื่อไปเอง หรือเทวดา เทวดามีไหมมี เทวดามีจริงๆนะ เทวดาจะมาช่วยเราได้ไหม ช่วยได้น้อย ถ้าเราไม่ช่วยตัวเองเทวดาช่วยเราไม่ได้